สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของมอเตอร์ไซค์ครอบครัวกึ่งสปอร์ตนั่นเองต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆท่านก็เรียกรถประเภทนี้ว่ารถกระเทยนะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้เหยียดเพศแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เรียกกันแบบนี้จริงๆด้วยความที่ตัวรถมันครึ่งๆกลางๆนะครับจะเป็นรถผู้ชายแบบถังหน้าเลยก็ไม่ใช่เป็นรถผู้หญิงแบบมีบังลมด้านหน้าก็ไม่ใช่อีกนะครับมันมีความสปอร์ตและก็ยังมีความใช้งานแบบรถแม่บ้านได้ด้วยนะครับผมและสุดท้ายเนี่ยเขาเลยเรียกรถประเภทนี้ว่ารถกระเทยนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้กันก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้สนใจซื้อขายรถมือสองต้อง เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล และถ้าพูดถึงรถกระเทยปุ๊บเนี่ยหลายๆท่านก็จะมีรุ่นที่เข้ามาในหัวแบบแวบๆเลยนะครับอ่ะอย่างแรกเนี่ยผมนึกถึง Sonic หนึ่งสองห้านะครับแล้วก็นึกถึงพวก nova พวก Dash หรือถ้าค่ายซูก็น่าจะเป็นพวก akira อะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่เราคุ้นเคยกันซึ่งพอคิดเนี่ยเราก็นึกออกหลายรุ่นเลยนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงรถที่เรานึกไม่ถึงหรือว่าเราลืมมันไปแล้วนะครับบางทีบางรุ่นเนี่ยบางท่านอาจจะไม่รู้จักกันเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะบางรุ่นเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้ละเอียดแล้วก็แทบไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำซึ่งหัวข้อของคลิปนี้เนี่ยมันคือมอเตอร์ไซค์ครอบครัวกึ่งสปอร์ตที่ถูกลืมนะครับหรือเรียกง่ายๆก็มอเตอร์ไซค์กระเทยที่ถูกลืมนั่นแหละนะ คันแรกของคลิปนี้นะครับมันคือ Honda Night นั่นเองนะครับหนึ่งในรถกระเทยของ Honda ที่เป็นเครื่องยนต์แบบสี่จังหวะนะครับแล้วก็ค่อนข้างขายดีนะคือก็ยังมีกระแสที่ดีมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง Sonic ออกมานั่นเองนะครับสำหรับ Honda Night เนี่ยจะเปิดตัวช่วงประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับประมาณนี้แหละซึ่งโฉมแรกของ Honda Night นะครับจะเป็น Night หนึ่งร้อย ซีซี นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็บอกเลยว่ามันก็ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยที่ประสบความสำเร็จยิ่งกว่านะครับจะเป็น Night หนึ่งร้อยสิบ นะครับเป็นโฉมที่สองนั่นเองและต้องบอกเลยนะครับระหว่าง Night ร้อยกับ Night หนึ่งร้อยสิบเนี่ยค่อนข้างจะดูความแตกต่างได้ยากมากๆนะครับถ้าไม่ดูตัวเลขหรือว่าดูสติกเกอร์อะไรอย่างนี้นะคือมองผ่านๆเนี่ยแม่งเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับตัวผมเองเนี่ยยังแยกไม่ออกนะครับคิดว่ามันคือรุ่นเดียวกันด้วยซ้ำนะและในโฉมที่สามนะครับก็ยังเป็น Night หนึ่งร้อยสิบ อยู่นะครับแต่มีการปรับเปลี่ยน body ด้านนอกนะครับหน้าตาของมันเนี่ยก็จะดูทันสมัยขึ้นดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตขึ้นนะครับไฟด้านหน้าก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับลักษณะไฟด้านหน้าเนี่ยคล้ายๆกับ Sonic อยู่นะแต่ว่าให้ความรู้สึกที่ดูเป็นมิตรกว่า Sonic นะครับเหมือนกับว่ามันหน้าตาใจดีกว่ายังไงอย่างนั้นนะส่วนด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายจะคล้ายๆกับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับคือผมรู้สึกว่าแบบอืมท้ายมันคล้ายกับเวฟเกือบทุกรุ่นเลยนะสำหรับ Honda Night นะครับและ Night โฉมที่สี่นะครับคือ Night หนึ่งสองห้านะครับ พูดได้เลยนะครับว่าโฉมนี้เนี่ยหายากมากนะครับ ปัจจุบันเองเนี่ยก็มีคนเล่นนะ แต่ว่ามันหายากไง คือถ้าเทียบกับจำนวน Honda Sonic แล้วเนี่ยโอ้โหต่างกันลิบลับเลยนะครับ เจ้า Nice หนึ่งสองห้า นะครับ เปิดตัวมาในช่วงเดียวกับ Sonic โฉมที่สามนะครับ ซึ่งเป็นโฉมสุดท้ายแล้วล่ะ ถ้าเรามองก่อนหน้านี้เนี่ย Nice หนึ่งร้อยสิบเนี่ยอาจจะขายในกลุ่มตลาดที่ไม่นิยมรถคลัตช์มือนะครับ หรือว่านิยมรถที่มี ซี ซี ไม่มากนะครับ นิยมรถโช้คคู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม คือมันก็ยังพอเข้าใจได้ว่าเออทำมาขายใครนะครับ แต่วันหนึ่ง Nice เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เนี่ย ซึ่งมันก็ชนกับ Sonic นะครับ Sonic เนี่ยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหมือนกัน คราวนี้เนี่ยลูกค้าทั้งสองรุ่นก็เหมือนจะเป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่พอเวลาที่เรามาชั่งน้ำหนักใจแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เทไปทาง Sonic มากกว่า ด้วยเรื่องของความสปอร์ตนะครับ มีหม้อน้ำด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม คลัตช์มือเนี่ยก็มีทั้งคู่แล้วนะ ใน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยก็มีคลัตช์มือแล้ว แต่ก็ก็คงไม่ได้จี๊ดจ๊าดเท่ากับ Sonic นะครับ ซึ่ง Sonic เนี่ยมันก็ให้อารมณ์ที่แบบสปอร์ตกว่าเนาะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโช้คคู่กับโช้คเดี่ยวใช่ไหม ถ้าเป็นเราตอนนี้เราก็คงจะเลือกโช้คเดี่ยวนั่นแหละ คือด้วยความสปอร์ตแล้วก็ด้วยดีไซน์ด้วยหม้อน้ำด้วยอะไรด้วยนะครับ ด้วยความฮิตของวัยรุ่นด้วยเนี่ย ก็เลยทำให้คนเนี่ยหันไปทาง Sonic มากกว่านั่นเอง คันต่อมาคันที่สองนะครับยังอยู่กับ Honda นะครับ และนี่คือ Honda Sera นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ถูกเปิดตัวช่วงประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ด้วยหน้าตาของมันที่ดูทันสมัยในตอนนั้นนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะทำให้มันขายไม่ได้นะครับ กลายเป็นรถสุดแป๊กในเวลานั้นไปเลย เพราะว่ามันเปิดตัวแค่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นไม่มีการเปลี่ยนลายเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนสติกเกอร์ไม่มีอีกเลยนะครับ ขายอยู่รอบเดียวครั้งเดียวจบๆไปซึ่งรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่ามันก็คือ Nova S นั่นแหละที่แปลงร่างมาเป็นเจ้า Sera นะครับ คือรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็ยังใกล้เคียงกันอยู่นะครับ แต่มีการปรับดีไซน์ให้มันดูแบบว่านิ่มนวลขึ้นนะครับ เหมาะกับผู้หญิงมากขึ้น แล้วก็มันยังมีความเท่อยู่ภายในตัวนะครับ และเจ้า Sera เนี่ยจะมากับ สอง รุ่นย่อยนะครับ ก็คือ Sera L Sport แล้วก็ Sera Sport นะครับซึ่งสองตัวนี้เนี่ยมีความต่างกันก็คือว่าตัวที่เป็นรุ่น L นะครับจะมีระบบสตาร์ทมือนะครับ ส่วนรุ่นธรรมดาเนี่ยก็ยังสตาร์ทเท้าเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าหรูนะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคุณ มีสตาร์ทมือด้วยเว้ย คือแบบว่ามันน่าจะหรูมากๆอ่ะ เวลาแบบไปไหนมาไหนขี่ไปตลาดเงี้ยแล้วสตาร์ทมือดังชิ่ง โอ้โห น่าจะเท่ดีไม่เบานะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าวางขายแค่ปีเดียวนะครับ ในปัจจุบันเองเนี่ยก็ค่อนข้างหายากนะครับ แต่ถ้า search ในเน็ตอะไรเงี้ยก็อาจจะเจอรูปอยู่บ้างแล้วก็ยังมีขายอยู่ในตลาดมือสองต่างๆนะครับ แต่ก็มีไม่เยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับสองจังหวะรุ่นอื่นๆนะนะ คันที่สามเรามาดูที่ค่าย Suzuki กันบ้างดีกว่านะครับ และคันนี้มันมีชื่อว่า Suzuki Cool หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะครับ หนึ่งในรถกระเทยสองจังหวะรุ่นสุดท้ายของค่าย Suzuki นั่นเอง ในช่วงที่เปิดตัวเนี่ยประมาณปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เจ้าคูร้อยสิบเนี่ยก็วางตลาดพร้อมกับ Raider หนึ่งสองห้า นะ ซึ่งก็อย่างที่ทุกท่านรู้นะครับว่าเจ้า Suzuki Raider หนึ่งสองห้า เนี่ยก็จะเป็นรถครอบครัวกึ่งสปอร์ตที่เป็น สี่ จังหวะนะครับ หรือว่ารถกระเทย สี่ จังหวะนั่นแหละ ก็คือทำตลาดมาคู่กับพวกโซนิกพวกอะไรอย่างนั้นนะ เป็นคู่แข่งกันมาเนาะแต่ว่าเจ้าคูหนึ่งร้อยสิบเนี่ยมันก็จะเป็น สอง จังหวะอยู่นะครับ ซึ่งก็วินเทจไหมอ่ะตอนนั้นนะปี สองห้าสี่สี่ แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็เก่าไปแล้วนะครับสำหรับรถ สอง จังหวะ เพราะตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มมีเรื่องของค่าไอเสียเรื่องของมลพิษเข้ามานะครับ หลายๆค่ายเนี่ยก็เลยเริ่มเปลี่ยนเป็น สี่ จังหวะกันบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆ Suzuki ก็เปลี่ยนแล้วนะ ก็ Raider หนึ่งสองห้า ไง แต่ก็ยังวางขายเจ้าคูอยู่นะครับ ในปีต่อมาเนี่ย สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยก็มีการเปลี่ยนลวดลายของเจ้าคูเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันอีกเลย แล้วก็ยุติการทำตลาดไปในช่วงนั้นนั่นเอง ราคาของเจ้าคูในช่วงวางตลาดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นล้อแม็ก ส่วน Raider หนึ่งสองห้า ในตอนนั้นเนี่ยจะวางขายอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็ห่างกันประมาณ ห้าพัน บาทนั่นเอง ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ Raider เนี่ยขายกระจายเลยนะครับผม ส่วนเจ้าคูเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนซื้อสักเท่าไหร่ ปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่าเริ่มเป็นรถที่หายากแล้วนะครับ หาสภาพสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยอาจจะยากมากๆแล้วนะ เอาจริงๆแล้วอะไหล่ค่ายนี้เนี่ยมันก็เบิกยากเล็กน้อยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาสำรองอะไหล่ไว้หรือเปล่านะ แต่ว่ารถเขาเนี่ยก็เครื่องทนทานทุกคันเลยแหละ คันที่สี่จากค่ายอิตาลีเลยนะครับ และนี่คือ Cagiva Stella นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับสำหรับรุ่นนี้ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็เปิดตัวช่วงประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ด้วยตัวรถที่รู้สึกว่าโฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับ แต่หลายๆท่านเนี่ยเขาก็บอกกันว่ารุ่นนี้เนี่ยมันก็อ้างอิงโมเดลมาจาก Yamaha เจ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองซึ่งเจ้า Stella นะครับต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยยังฮิตฮอตกันอยู่นะครับ หลายๆท่านก็ยังหากันอยู่นะ ด้วยตัวรถเนี่ยมันมีตำนานของความแรงอยู่นะครับ อย่างแรงม้าที่มีอยู่เนี่ยก็มีมาถึง ยี่สิบสามจุดแปด แรงม้านะครับสำหรับตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นะ และถ้ามาเทียบกับรถกระเทยตัวแรงที่สุดในตอนนั้นนะครับ อย่าง Honda Nova Dash หนึ่งสองห้า อาร์ เอส นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่แรงที่สุดแล้วนะ ยังมีแรงม้าอยู่แค่ ยี่สิบสอง แรงม้าเท่านั้นนะครับ ซึ่งจริงๆ ยี่สิบสอง แรงม้านี่ก็บินได้แล้วนะสำหรับตัวผมนะ คือแบบว่า โอ้โห มันจะแรงอะไรกันขนาดนั้นวะ และในภายหลังนะครับ ก็ยังมี Stella หนึ่งสองห้า อาร์ นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวต่อยอดจาก Stella หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีการจับมือร่วมกับบริษัท พี ดี เค นะครับ สร้างชุดคิดสำหรับ Cagiva Stella หนึ่งสองห้า อาร์ ขึ้นมาเลยนะซึ่งอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมจาก Stella หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ นอกจากเครื่องยนต์แล้วเนี่ย ก็จะมีโช้คอัพหลังแบบเดี่ยวนะครับ ซึ่งก็เป็นแบบโช้คอัพแก๊สนะครับ สามารถปรับได้ ห้า ระดับ ถังน้ำมันเป็นแบบของรถยนต์นะครับ ซึ่งก็หมดเรื่องของสนิมกินถังอย่างแน่นอนนะ แต่เท่าที่ดูจากในสเปคนะครับ ตัว หนึ่งสองห้า เนี่ยจะมีความจุถังน้ำมันที่น้อยกว่าตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ประมาณ สอง ลิตรเลยนะ ล้อแม็กเนี่ยก็เป็นสีดำด้านนะครับ ให้ความนิยมแบบรถในยุคนั้น และยังมีคาร์บูเรเตอร์นะครับที่ถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นคาร์บูเรเตอร์สำหรับการแข่งขันนะครับแล้วก็มีปลายท่อรถแข่งนะครับของ พี ดี เค Racing นั่นเองแม้ว่า Cagiva Stella เนี่ยจะแรงแค่ไหนนะครับสเปคจะดีแค่ไหนแต่ในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่ายอดขายไม่ได้ดีมากนะครับส่วนใหญ่เท่าที่ผมไปเห็นมานะครับคนที่บ่นกันก็คือเรื่องของหน้าตาตัวรถนะครับอาจจะไม่สวยเท่าคู่แข่งในตอนนั้นนะครับอาจจะไม่ถูกใจอะไรแบบนี้มากกว่านะครับก็เลยทำให้ยอดขายเนี่ยมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับสุดท้ายเนี่ยคาจิว่าก็พับเสื่อกลับบ้านไปนะ แล้วก็มาถึงคันที่ ห้า คันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ชื่อของมันก็คือ Kawasaki Leo Star หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเจ้า Kawasaki Leo แบบธรรมดาทั่วไปหรือว่า Leo เอส อี เนี่ยมันก็หายากอยู่แล้วนะครับ และหลายๆท่านก็แทบไม่ได้นึกถึงมันเลยด้วยซ้ำแต่ที่หนักกว่านั้นเนี่ยคือเจ้า Leo Star คันนี้เนี่ยแหละครับที่ถูกลืมหนักมากนะครับ บางท่านอาจจะแบบ เอ๊ะ นี่มันมีรุ่นนี้อยู่ในบ้านเราด้วยเหรอเนี่ย หรือบางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันรุ่นอะไรไม่เคยเห็นเลย ซึ่งตัวผมเองก็คิดแบบท่านแหละครับว่า เอ้ย Leo มีรุ่น Star ด้วยเหรอวะ <laughs> คือผมรู้จัก Leo อยู่นะ ก็เป็น Leo Leo เอส อี อะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นรถที่ขายก๋วยเตี๋ยวหลอดแถวบ้านเนี่ยเขาใช้อยู่นะครับ แต่ก็นานมาแล้วนะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนรถไปแล้ว เขาเลิกใช้มาเป็น สิบ ปีแล้วมั้ง แต่เอรุ่นนี้แหละที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็อาจจะเป็นหนึ่งรุ่นนะครับที่เรารู้สึกว่าเออมันถูกลืมไปแล้วหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้า Leo Star คันนี้นะ ซึ่งเจ้า Leo Star เนี่ยจะถูกเปิดตัวช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าประมาณช่วงปี สองห้าสี่หนึ่ง จนถึง สองห้าสี่สอง เนี่ย ตอนนั้นนะครับทาง kawasaki เนี่ยจะเริ่มมีปัญหาภายในนะครับ เกี่ยวกับบริษัทแม่เนี่ยที่เข้ามาทำตลาดแทนนะครับ โดยการซื้อหุ้นไปหมดเลยอะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เอ่อ เจ้าของเก่าหรือว่าตัวแทนขายเก่าเนี่ยเขาก็ไปทำไทเกอร์ต่อนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยก็มีการแข่งขันที่ค่อนข้างดุเดือดเลยแหละ ในตอนนั้นเนี่ย kawasaki ที่บริหารงานด้วยบริษัทแม่จากญี่ปุ่นนะครับ ก็เปิดตัว Leo Star หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นมานะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นจนรู้สึกว่าน่าประทับใจนะครับ อย่างอะไรต่างๆจาก พี ดี เค นะครับที่เคยจับมือร่วมทางกันมา แล้วก็สิงสถิตอยู่ในรถ kawasaki หลายๆรุ่นนะครับ รุ่นนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ มันเลยทำให้จุดสนใจหรือออปชันต่างๆเนี่ยยิ่งน้อยลงไปใหญ่เลยนะ คือแม้ว่าตัว Leo Star เนี่ยจะเป็นโช้คหลังเดี่ยวแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ยพวก Leo Leo เอส อี อะไรเงี้ยยังเป็นโช้คหลังคู่อยู่นะ แต่ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นโช้คหลังเดี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงแค่นี้เนี่ยมันก็ยังเทียบกับรุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวในยุคนั้นไม่ได้นะครับ เลยทำให้เจ้า Leo Star หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าถูกลืมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และในปัจจุบันเองเนี่ยก็ถูกลืมยิ่งกว่านะครับ เพราะว่าหลายๆท่านถ้าพูดถึง Kawasaki Leo เนี่ยก็คงไม่ได้นึกถึงเจ้า Leo Star อย่างแน่นอนนะครับ คงไปนึกถึง Leo โฉมอื่นก่อนนะนะ รุ่นนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถูกลืม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับและอย่าลืมนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยเรายังพูดถึงมอเตอร์ไซค์กระเทยที่ถูกลืมกันอยู่นะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบเนาะและก็ต้องขอขอบคุณเพจต้นรถเป็นอะไรนะครับซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่ที่ผมนำมาพูดเนี่ยก็นำมาจากเพจเขาหมดเลยนะครับซึ่งถ้าให้ผมนึกหรือว่าให้ผมคิดเองเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่ทันเลยนะครับแต่ละรุ่นคือแบบอาจจะทันบ้างอาจจะเคยเห็นบ้างแต่ถามว่ารู้ข้อมูลอะไรไหมก็ไม่รู้นะครับดังนั้นต้องขอบคุณเพจต้นรถเป็นอะไรด้วยนะครับและอีกท่านหนึ่งจะไม่ขอบคุณไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือผู้สนับสนุนใจดีของคลิปนี้นะครับ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ